สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indie Channel นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ นี้ก็มีแอปนะครับตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับมาแนะนำนะครับชื่อแอปว่าแอปClicks นะครับเป็นแอป เกี่ยวกับการ คล้ายๆการดูโฆษณานะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ หน่วยเงินในเขานะครับ ในตัวแอปเขาแล้วก็สามารถแลกนะครับเข้าทาง True Wallet นะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านี้ก็คือสามารถแลกเข้ากระเป๋าบิตคอยน์กันได้นะครับก่อนอื่นนะครับ วิธีสมัคร Clicks เนี่ยนะครับก็ กดแอปได้เลยนะครับ จะโหลดด้านล่างนะครับ หรือว่ากดใน Play Store ก็ได้นะครับ ถ้าโหลดด้านล่างก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับ จะพาไปหน้า Play Store เลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาเปิดกันเลยนะครับ แอป Clicks เนี่ยนะครับ ก็เราต้องใช้เบอร์มือถือด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเบอร์ก็จะใช้ได้แค่1 ID เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ลองเล่นไปแล้วบ้างนะครับนี่ก็จะมาสมัครใหม่ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับให้ใช้เป็นเบอร์มือถือนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อนก็กรอกเบอร์ไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ คือคนที่สมัครแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะครับ ให้กดมาที่ list นะครับ register ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปตรงนี้ครับตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดสมัครก่อนนะครับ นะครับจะเจอนะครับ หน้าสมัครเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ มีอยู่ข้อหลักๆอยู่ สี่หัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อแรกเนี่ย จะเป็น invite ID นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกใส่ของ upline ของเรานะครับ ก็นะครับเพื่อนก็เลือก upline นะครับ upline เนี่ยใส่แล้วนะครับ เราก็จะ มีแม่ทีมของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง เราสามารถเนี่ยนะสอบถามข้อมูลวิธีการใช้งานได้ด้วยนะครับสำหรับในการใส่ invite ID นะครับ ก็จะใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ไปนะครับ สำหรับรหัส invite ID นะครับ ผมก็จะทำการ ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ก๊อปไปเลยนะครับก๊อปไว้นะครับ เพราะว่ารหัส invite ID ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ ก็ให้ก๊อปเลยนะครับ ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็ก๊อปไปเลยนะครับก๊อปปุ๊บแล้วก็มาวางในนี้นะฮะ นะครับ ก็ก๊อปรหัส invite ID ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาวางครับ กดวางไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าเป็นรหัสไหนครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ ก็สำหรับใช้รหัส invite ID ในใต้คลิปนี้นะผมจะมีกลุ่ม Facebook ให้นะเพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปสอบถามข้อมูลนะวิธีใช้งานหรือว่า สำหรับพวกปัญหาต่างๆ ก็เข้าไปใช้งานไปถามกันได้เลยนะครับสำหรับในที่ใช้ invite นี้นะฮะ นะครับ พิมพ์ไปก็ได้นะครับ หรือว่า จำก็ได้นะครับให้คัดลอกดีกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวบางทีก็มีเป็นตัวอักษรตัวอื่นนะครับ โอเคสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้เราใส่เป็นเบอร์ของเราไปเลยนะฮะ เบอร์เราไปเลยครับ เมื่อใส่เบอร์ถูกเนี่ย เราจะขึ้นสีเขียวด้านหลังนี้นะครับ โอเคสำหรับรหัสผ่านด้านล่างนะครับ กรอกเลยนะครับ2รอบนะครับ รหัสผ่านสำหรับที่จะเข้าแอปนี้นะครับ ก็ส่วนข้อนี้มันสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรหัสผ่านเด็ดขาดนะครับ นะครับ เมื่อกรอกรหัสผ่าน2รอบนะครับ เหมือนกัน 100% แล้วก็ตรงนี้ครับด้านล่างนะครับยอมรับข้อตกลงการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ Register ครับสมัครเลยนะฮะลืมเช็คนะครับว่ารหัส Invite ID เนี่ยตรงหรือเปล่านะ Invite ID เนี่ยตรงหรือเปล่านะครับก็เช็คให้ตรงนะครับ โอเคนะครับ กด Register ครับ โอเคนะครับ เมื่อเราสมัครมาแล้วนะครับ ถ้าใส่ Invite ID ถูกต้องนะครับ เราจะเข้ามาหน้านี้นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยนะครับหน่วยเงินในของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นเซนี่นะครับ เป็นหน่วยของเซนี่นะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้ดาวน์โหลดแค่ประมาณ ตอนที่ผมโหลดมาตอนแรกเนี่ยมี1หลักร้อยนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็นหลักพันแล้วนะครับ ก็ เราก็ให้สมัครใช้แรกๆนะครับ ก็เราก็จะสามารถมีทีมได้ง่ายกว่าคนที่สมัครหลังนะครับ โอเคนะแอปนี้ก็ใช้ฟรีนะครับ มาดูวิธีการทำงานเลยครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการ ดูวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับดูวิดีโอนะครับ ได้2เซนนี่นะครับ นี่ก็เป็นดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นได้1เซนนี่นะครับ มี3ช่องทางนะครับ แบบว่าถ้ามันดูอันนี้ไม่ได้เราก็ไปดูอันนี้แทนนะครับ จะมีเวลาโหลดนะครับ โอเคนะ ลองจะลองดูอันล่างก่อนนะครับ เลือกแบบคลิกแล้วกันนะครับ มีบวก4เซนนี่นั่นเองนะครับ โอเค กดปิดนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับไวมากนะครับ2เซนนี่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะโหลดนะครับ แล้วก็มาเลือกอันนี้ต่อนะครับ โอเค ขอเบาเสียงก่อนนะครับ อย่างนี้ก็เป็นวิดีโอที่เราต้องดูนะครับ บางอันก็ไวนะครับ บางอันก็ ช้าหน่อยนะครับ มันก็หลักๆแล้วไม่เกิน30วิแน่นอนนะครับ แน่นอนนะฮะ เหมือนกับหลายๆแอปนะครับ อันนี้นะ โอเค ผมก็จะลองดูอย่างละอันให้เพื่อนๆเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับแอปแนวๆนี้กันอยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็ได้4เซนนี่แล้วนะครับ ขึ้นมาเป็น4เซนนี่แล้ว เป็น4เซนนี่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ดาวน์โหลดครบหมดพอดีแล้วนะครับ อันนี้ก็สังเกตว่าบางทีก็จะมี2บางทีก็จะมี4นะฮะ รู้สึกว่าอันนี้จะไวกว่าเพื่อนเลยนะครับ กดแล้วก็จะหลุดได้เลยนะครับ อันกลางกันบ้างนะครับ อันกลางก็ไวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ มีอันบนนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะช้าแต่ว่าอันบนเนี่ยจะดูได้บ่อยกว่าเขาเลยนะครับ โอเคนะครับ ที่การหาเหรียญนะครับเหรียญเซนนี่เนี่ยนะครับ มีแค่นี้นะครับ3ช่องทางหลักๆนะตอนนี้นะครับอนาคตอาจจะเพิ่มเข้ามาได้ก็ได้เรื่อยๆนะครับ จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวแอปเนี่ย ที่เปิดใช้งานไม่นานเองครับเดียวเองนะครับ ตรงนี้ก็หน้าโฮมยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ ทำงานในเขาแล้วก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ มาถึงที่ ถอนเงินกันบ้างนะครับ ให้เข้ามาที่ เมนูตรงนี้นะครับ ด้านล่าง นี่นะครับ มันเติมเซนนี่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายที่หลังแล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องเติมนะครับ ใช้ยอดเงินในมือถือเราเติมได้นะครับ ทำไมครับเดี๋ยวเราบอกนะครับ เติมทำไมล่ะครับว่าเพราะว่านะครับมีระบบเครือข่ายนั่นเองครับมีระบบเครือข่ายนะครับ ก็ เพื่อนเนี่ยสามารถชวนเพื่อนคนอื่นนะมาใช้งานกับเราได้นะครับ โดยมีทั้งหมดเลย4เลเวลนั่นเองนะครับคือเนี่ยเราจะมี4ชั้นด้วยนะครับสามารถทำได้ลึก4ชั้นนั่นเองนะครับบางคนเนี่ยนะครับ ไม่ถนัดเชิญชวนนะครับ ระบบนี้ก็คือมีการปลดล็อกด้วยการซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปลดล็อกในการซื้อนะครับ กดนี่ครับ บอกว่าตรงเนี้ยมีเพื่อน10คนหรือว่าใช้เหรียญ 2,000 เซนนี่ซื้อก็ได้นะครับ มันก็จะปลดล็อกให้เราเองนะครับยังนะครับ อันที่2อันนี้นะครับก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ ซื้อได้ทุกช่องเลยนะ เนี่ยครับ แตกต่างกับที่แอปอื่นตรงว่า มันมีระบบชั้นลึกถึง4ชั้น แล้วก็สามารถล็อกได้เองด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเชิญให้ครบเลยนะครับเชิญให้ครบเนี่ยก็น่าจะต้องประมาณ10 ร้อยพันประมาณนี้ครับ แต่อันเนี้ยซื้อเองได้ในราคา 2,100 เซนนี่เท่านั้นเองนะครับ จะสังเกตว่าก็ดูบ่อยๆเนี่ยนะครับ อย่างผมเนี่ยดูไม่กี่วินาทีเองก็ได้7แล้วใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถแนะนำเพื่อนได้แบบที่ผมบอกนะครับ ก็เลยคือนะครับ ให้เขาใส่รหัส referral ID ของเราตรงนี้นั่นเองนะครับนะครับ ให้เขาใส่ตรงนี้ของเราไปนะครับ อาจจะไปก๊อปวางก็ได้ จะสังเกตว่า จะมีเครื่องหมายด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่ เลขกับตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ จะมีพวกเครื่องหมายอะไรแปลกๆด้วยนะครับ ก็ก๊อปไปดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ มาดูอันต่อไปนะครับ เป็นเกม เป็นเกมก็ลองไปใช้งานเอาดูนะครับตามที่เขาเขียนเลยนะฮะ นะครับ มาดูการใส่การถอนเงินกันนะครับ แล้วก็ ข้อมูลผู้ใช้งานนะครับเซนนี่นะคือเราไม่กดเนี่ย แบบว่าอยากจะ เปิดเลเวลไวๆเนี่ยครับ เราเติมได้นะครับก็เติม 2,100 เซนนี่เนี่ย เราก็ต้องใช้เงินมือถือนะครับ35 บาทก็ได้นะครับ แบบเพื่อเติมนะครับ ว่าเราเล่นไปนะโอ้เลเวล3ของเราแบบเชิญชวนเพื่อนเยอะมากเลย แต่เรายังไม่ปลดเลเวล3เนี่ยนะครับ เราสามารถเติมซื้อได้เลยนะครับแต่ก็อยากให้จะทำฟรีไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ แล้วก็เอาเซนนี่ไปซื้อเอานะครับ หรือว่าเราชวนเพื่อนครบ10คนเนี่ยเขาก็ปลดล็อกให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยสามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคนะครับแอปนี้น่าจะไปได้อีกยาวๆเลยนะครับ ดูจากรูปการและก็การตลาดของเขาแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูการแลกเปลี่ยนเซนนี่นะครับ หรือว่าถอนเงินนะฮะกดมาครับปึ๊บ ใส่จำนวนตรงนี้ต้นจำนวนนะครับ ก็คือขั้นต่ำเนี่ย 5,000 เซนนี่นะครับ ก็คือ50นั่นเอง50 บาทนะครับ50 wallet ยังไม่มีทองที่จะถอนนะครับ นะครับ ก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ 5,000 นะครับ ถ้ามีครบแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โฆษณาเนี่ย รับรองว่าดูลื่นมากๆแน่นอนนะครับว่าลื่นมากๆแน่นอน เพราะว่าผู้ใช้เนี่ยมีแค่หลักพันเอง 1,000 เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้ทั้งวันแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะครับ ไปนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการรับเงินนะตรงนี้นะครับ มี 2 บัญชีก็คือ Bitcoin กับ Wallet นะครับ ก็ Bitcoin เนี่ยก็ถอนได้เหมือนกันถ้าคนที่มีกระเป๋า Bitcoin นะครับ Bitcoin คืออะไรเพื่อนๆสามารถ ไปศึกษาเองก็ได้นะครับ เพราะว่าก็คือกระเป๋าเหมือนกันนะครับ อันที่2ก็เป็น True Money นะอันนี้ผมแนะนำกันแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็คง เคยกันนี้กันดีนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วกันนะครับโอเค ตรงนี้มันทำไมไม่มีเบอร์ใส่เบอร์ไม่ได้นะครับตรงนี้เรายังถอนไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูก่อนว่าทำไงถึงถอนได้นะครับ ให้เรามาใส่ข้อมูลผู้ใช้งานของเรานะครับ ตรงนี้ครับให้เราใส่เบอร์ wallet เข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วก็อีเมลกระเป๋า Bitcoin ของเรานะครับเรามันถึงจะขึ้นเบอร์ wallet โชว์ในนั้นนะครับ ถ้าเรายังไม่กรอกเนี่ย มันก็จะไม่ถอนเงินให้ เพราะว่าไม่มีเบอร์ wallet นะครับ ตรงนี้ใส่ชื่อนะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลนะครับ middle name นะครับไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ ตรงนี้หรือว่าเขียนชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ อันนี้เบอร์ wallet นะครับ ให้ถูกต้องตรงนี้ย้ำเลยนะครับ ถ้าใครจะถอนช่องทาง wallet นะครับ ตรงนี้ต้องถูกต้องนะครับ แล้วก็กระเป๋า Bitcoin นะครับ เราก็ต้องไปก๊อป ไอ้โค้ดของกระเป๋ามาใส่นะครับ ส่วนนี้ก็อีเมลใส่ไว้ก็ดีนะครับ โอเค จากนั้นกด save นะครับอย่าลืมนะ True Money นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ เป็นเบอร์อะไรเราก็ใส่ไปแล้วกด save ให้ถูกต้องนะครับ โอเค ก็ลองไปสะสมแต้มกันดูนะครับ สำคัญก็นี้เนี่ย ที่บอกซื้อได้นะครับซื้อปลดล็อกเลี้ยวได้ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆโหลดไปเล่นตรงนี้จะสามารถเชิญชวนได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเรา เป็นหนึ่งใน 1,000 คนนะครับที่เล่นก่อนเขาเองนั่นเองนะครับ ก็รอดูมาสักพักหนึ่งว่าแอปเขาจะไปถึงไหนนะครับ แล้วก็มาโปรโมทให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เพื่อนๆ ใช้invite code ทาง Indie Channel นะครับลืมนะครับเข้าไป ใจ แฟนเพจนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มของ Clicks community ด้วยนะครับ จะสร้างกลุ่มไว้ให้นะครับ แล้วก็จะคอยตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ รวมถึง แจ้งข่าวสารของทางแอป แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้ใช้งานใหม่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมไปใช้งานกันนั่นเองนะครับ เพราะว่า มันดูไวมากนะครับสำหรับแอปนั่นเองครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ โฆษณาเนี่ยรับรองว่าเยอะแน่นอนนะครับ มีถึง3เจ้าด้วยกันนะครับ ปกติแล้วจะมีแค่ ส่วนมากนะครับ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เขาก็จะมีช่องทางเดียวที่ให้ดูนะครับ อันนี้มีถึง3จุดเลยที่ดูนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอนานแน่นอนนะครับ อันนี้จบไปเราก็มาดูอันนี้แทนได้นะฮะ นะครับ ก็ไม่เกิน30วิแน่นอนนะครับ ทุกโฆษณาเลยนะครับนั้นอย่าลืมกดนะครับ เซนนี่ผม12แล้วนะครับ ที่ไม่ค่อยได้กดนะฮะ หลังๆเนี่ยอาจจะนานกว่านี้นิดนึงนะครับก็เป็นธรรมดาของแอปโฆษณานะครับ เพราะว่าคนดูเยอะนั่นเองนะครับ สังเกตว่ามันโหลดไวมากเลยนะนี้นะฮะ14แล้วนะครับ โอเคก็มีอะไรมากนะครับ เราก็มารอดูว่าหน้า home เนี่ยเขาจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับ อาจจะมี ช่องทางในการรับเหรียญเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หรือว่าจะเป็นร้านค้าอะไรต่างๆนะเรามารอดูกันครับ เพราะว่าแอปเพิ่งเปิดตัวใหม่นะฮะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยก็ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมนะครับยังไงก็ลองโหลดกันดูนะครับ อย่าลืม ก๊อปโค้ดไว้ ID ไว้ก่อนนะครับ ที่จะกดไปดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ